สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ มาชำต้น บัวดินนะคะ บัวดินของช่อง Soonthornchai นะคะ ที่ได้ส่งมาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะ วันนี้ก็จะมา ชำลงกระถางไว้ก่อนนะคะ เพื่อขยายพันธุ์ให้เยอะๆนะคะ ถ้าทำเป็นแปลงจะสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะมาตัดใบเขาออกก่อนนะคะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ตัดใบเขาออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่กระถาง เอาดินใส่กระถางกันนะคะ ตอนนี้โทรศัพท์บ้านไร่วังพยอมเริ่มรวนอีกแล้วนะคะ ถ่ายไปดับไปนะคะ ก็ อันนี้ก็คือ เป็นดินที่บ้านไร่วังพยอมได้ผสมไว้นะคะ เราก็จะชำลงบ้านไร่วังพยอมจะตัดเอาใบเขาออกนะคะ เพื่อไม่ให้เขาเหี่ยวเขาเฉานะคะ แล้วก็ จะจิ้มลงไปแบบนี้นะคะ ทีๆไว้ก่อน เมื่อเขาแตกขึ้นมางามขึ้นมาแล้วก็ได้เยอะขึ้นมา เราก็ จะได้ขยายต่อนะคะ ถ้าทำเป็นแปลงๆนะคะ จะสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ไปเห็น ที่รีสอร์ทที่ ภูทับเบิกนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เขาจะมีสีแดง สีชมพู สีขาว สีเหลือง แล้วก็เหมือนจะมีสีเป็นสีบานเย็นเข้มๆนะคะ สำหรับบัวดินนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์ของเมืองไทยหรือว่าเป็นพันธุ์ของ ต่างประเทศนะคะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันตอนเขามีดอกนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ หัวกลมกลมหัวสวยมากๆเลยนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าสีไหนสีเหลืองนะคะ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมตัด ตัดใบออกแล้วจำไม่ได้แล้วนะคะ ว่าสีไหนสีเหลือง สีไหนสีชมพูนะคะ ก็คุณครูสุนทรบอกมาว่าให้มาทั้งสีเหลืองและก็สีชมพูนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันตอนเขามีดอกนะคะ ก็ปลูกปลูกลงแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ รอขยายพันธุ์ยิ่งเขากอใหญ่มากเท่าไหร่เรายิ่ง ได้ขยายพันธุ์มากขึ้นเท่านั้นนะคะ อันนี้เราก็จะชำ ไปเรื่อยๆนะคะ เขาเรียกว่าการแบ่งปัน ในการมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เป็นการแบ่งปันที่ดี เราก็สามารถที่จะ มามีต้นไม้ที่แปลก และก็เราสามารถ